ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาติดตาม ผลงานของโสมแดงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮามาหน้าของคุณนครพุทธิสาร บ้านหนองลุ่มพุกอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้คุณนครกำลังฉีดพ่นโสมแดงเป็นครั้งที่สามค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เฮามาถามไทยคุณนครว่า เป็นจังไดเนาะใช้โสมแดงไปแล้ว คุณนครบอกว่าตะพัดวานเขามาหน้ากะแรงแรงแต่ว่าเขาก็บ่เคยว่าสิเป็นใบเหลืองๆใบเฉาๆเนาะค่ะเนาะใบเขียวใบงามใบตั้ง สมคำซาลือของโสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ได้กับทุกๆชนิดของพืชเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ผล ตอนนี้คุณนครกำลังฉีดพ่นอยู่ค่ะ นี่เป็นครั้งที่สามของการใส่โสมแดงเนาะค่ะเนาะใส่โสมแดงกับหน้าเขาใบเขียวใบงาม ใบสู้ใบตั้งเนาะค่ะเนาะขนาดแรงตะพัดเพิ่นบานบ่เคยพอน้ำจักเทือค่ะ เพิ่นว่า เขาก็ยังเขียวบ่มีใบเหลืองเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณนครก็ขึ้นมาจากการฉีดพ่นโสมแดงกันแล้วเนาะค่ะเนาะเฮามาสอบถามว่า เพิ่นใส่จังใดจังใดกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนคร
สวัสดีครับ ผมว่าจังไหนน้อ
คุณนครฉีดพ่นโสมแดงมานี่เป็นครั้งที่เท่าใดคะเราใส่จังใดจังใดช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม ครับโสมแดงผมฉีดพ่นมากก็เป็นประมาณครั้งที่สามเนาะครับเขาผมกะเป็นหน้าวานหน้ากะค่อนข้างมีขี้หินดินกระโบอุดมสมบูรณ์ปานใดครับผม ปีนี้ผมฉีดครั้งที่สามรู้สึกว่าเขาสีเขียวงามใบตั้งอยู่ แล้วก็เขาแต่ก่อนของผมมีปัญหาเรื่องเชื้อราใบแดงสิบ่งามปานนี้ ปีนี้มาลองใส่โสมแดงก็ถือว่าโอเคครับผมโสมแดงตัวนี้ปริมาณการใส่เนาะครับเนาะตัวนี้ฝาในฝาหนึ่งแล้วก็มีอะมิโนมันสิเป็นผงมาคู่กันแล้วเฮาผสมใส่น้ำไว้คือผมเฮ็ดนี่ มันสิออกน้ำสีดำๆมันเป็นชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและสัตว์บกคนก็บ่เป็นหยังเบิ่งการแต่งตัวที่ผมฉีดพ่นครับผม ดีอีหลีครับผม แล้วก็ซอยให้ปรับสภาพดินน้ำพืชเฮาสิแข็งแรงต่อต้านด้านต่อโรคได้ก็ถือว่าโอเคครับโสมแดงไผฮู้จักเฮาผู้นั้นโชคดีโสมแดงดีจริง ๆ ครับ
ค่ะเฮามาสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่คือขั้นแดนระหว่างหน้าของคนอื่นที่บ่ได้ใส่โสมแดง กับหน้าคุณนครพุทธิสารที่ได้ใส่โสมแดงกันเนาะค่ะเนาะซ้ายมือนี่จะเป็นหน้าของคนอื่นที่เพิ่นบ่ได้ใส่โสมแดงค่ะ แต่ขวามือจะเป็นหน้าของคุณนครที่ใส่โสมแดงเนาะค่ะ เบิ่งสีมันจะต่างกันเด้อค่ะ เด้อพ่อแม่พี่น้อง หน้าของคนอื่นที่เพิ่นบ่ได้ใส่โสมแดง หน้าแดนกัน หน้าสองธงนี่ บ่ได้พ้อน้ำ ย้อนว่ามันแล้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน้าของคนอื่นเข้าเจ้าสิใบ ใบมันสิกรอบๆแห้งๆค่ะ แต่ใบอันหน้าของคุณนครนี่ มันก็ยังเขียวชอุ่มเป็นปกติของ ต้นพืชทั่วไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน้าของคนอื่น มันจะใบเหลือง สายมือสังเกตสายมือเด้อค่ะเด้อ ใบเหลือง มันจะเป็นกรอบๆแห้งๆเลยค่ะ ส่วนหน้าของคุณนครใบเขียวใบชูใบตั้งค่ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งก่อเข่าของคุณนครเนาะค่ะ เบิ่งมันแตกงามงาม ทั้งที่หน้ามันแล้งมาสองเดือนแล้วเนาะค่ะฝนกระตกพ่อผิวผิวหนึ่งแหม เบิ่งน้ำในหน้ากับบ่มีเลยค่ะ แต่ก่อเข่า แตกกอได้ใหญ่มาก ใบเขียวใบชูใบตั้ง โสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทั้งไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะคะ